ถ้าบอสไม่เกิดมันก็สงบอยู่ดอกลานเนี้ย
เฮ้ยเกิดเอ็กโป
แม็กเก็ตโหด หือ
เอ็กโปปะ เปล่ามือเรา
ใช่อีกโปขวามือมีคนซ้ายมือก็มีคน แอมแล้วนาคิดไม่เกิดใช่ปะ ตรงข้างในเอ็กโปเลยมีคนเกิดนะแต่ไม่รู้ว่ากี่ตัว แต่เกิดแน่อะ
เอ๊ะผมวิ่งตามใครอยู่นะ
อืม
เอสนั่นแหละนั่นแหละ
เอ๊ะได้กระเป๋ามาด้วยเหรอตอนนี้
ใช่ฮะ
โอเค ไม่คุ้นนะเออเห็นไม่ไม่พกกระเป๋า
ฝั่งขวาเรา น่าจะมีนะ
โอ้แหลกเว้ยเกลียดจังเลยด่านนี้
แหลกแหลกเหมือนกัน
อืม
เสียงปืนไม่ไกล เข้าซ้ายเนาะ
เราจะไปคุยไหนก่อน
ไปดูแคปเหมือนก็ได้ครับมันเว้นแพง
เออ
ไม่มีคนอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อโอเคได้
งั้นเราไหลไหลฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ให้คนมันกระจายตัวกันก่อน
เออเออ ทำบอดแคสต์ก่อนก็ได้งั้น
ตรง อืม ตรงที่ดับกุญแจรีแลกน่าจะมีคนนะ
อืม
ผมเข้าฟาร์มห้องคอมแล้วกัน
ผมไม่เข้าผมอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกแล้ว
เข้ามาให้เฉย
ผมข้างนอกเหมือนกัน
จะเจอคนไหมเนี่ยตึกเนี้ย
มีอะมีตึกซ้ายมือ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีตอนนี้เดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะมีคนวิ่งมาละ
ดูไว้ก่อนแล้วกัน
ซ้ายมีเสียงเสียงเดิน
ซ้ายเหรอ
มีมีมี วิ่งไปละ
อืม ซ้ายเพื่อนนะซ้ายเพื่อนซ้ายตึกอะตัวดอปะ
เออซ้ายซ้ายซ้ายเราเราหันหน้าเข้าตึกที่เพื่อนฟาร์มอยู่ จะอยู่ซ้าย
มุมเพื่อนน่าจะยิงได้ถ้าอยู่อีกฝั่ง
มันวิ่งผ่านมาแล้วเมื่อกี้
ยังอยู่ในตึกกันใช่ป่ะครับสองคน
ใช่ครับ
สามมั้งในตึกมีสาม
อ๋อโอเคผมด้วยไปไหนกันแล้ว
วิ่งผ่านไปไหน
ยังยังไม่ได้ไปครับอยู่ที่ตึกอยู่ที่ตึก
วิ่งผ่านไปทางนั้นเหรอเอ็กเลยเหรอ
อืมผมว่าวิ่งไปทางเอ็กโปหรือไอ้ถนนอะที่รางถนนที่เราข้ามมาอะ
ใช่ ทาง ทางเอ็กโปใช่ครับ
อ๋อ
วิ่งย้อนแต่ว่าไม่ใช่ถนนที่เราเดินมาเมื่อกี้ อยู่อีกฝั่งนะ
พี่แมนเหรอเนี่ย
ใช่ นี่มีมีมีเสียงเสียงเดินเสียงเดิน
อืม
ทางเดิมทางเดิม
ไม่รู้จัก
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่มีพวกผมอยู่ทางเขาเฮ้ยจะมาละจะโผล่ละ
จะโผล่ละ
จะโผล่ละ
มันจะอยู่ทางไหน
หญ้าบัง
ให้ผมทำเสียงให้ผมทำเสียงฝั่งนี้ไหมมันจะได้โฟกัสฝั่งนี้
ฝั่งเดอะดอเลยอะ
ไม่ไม่ต้อง มันน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่
มันรู้ยากมันแกไม่รู้ตัวอะไร
แคปแคป
ไม่สแคปอ่ะ
โอเคครับ ฝั่งห้องที่ดรอปกุญแจ
อืมตึกไอทีอะ
รีแลกมีคนไหม มีเสียงไหมหรือไม่เลย
เสียงทางนั้นแหละคุณเน็ต
อืม พี เอ็ม ซี แหละ
แต่แค่มันร้องอยู่นะ
ไม่รู้ว่ะ
ทางไหนเอสตรงข้ามเรานี่เหรอ
ถ้าเมื่อกี้เข้าไปทางหน้าต่างใช่ปะถ้าออกถ้ามองทางหน้าต่างอ่ะมันจะอยู่ขวามือ เฮ้ย
อืม
เนี่ยเนี่ย
เตะประตูประตู
สองรอบเลยด้วย
เฮ้ยอังกึบทีนึงมันโผล่แล้วเดี๋ยวโผล่แล้ว คนคนคนไปทางนู้นละเพื่อนฝั่งนู้นน่าจะเห็นไอ้หน้าต่างนั่นน่ะคุณเอสหน้าต่างฝั่งตรงข้ามอ่ะ อีกฝั่งของตึกอ่ะ น่าจะเห็นมัน อ้าว scav อยู่ ลองแล้วอ่ะ
สแคปใช่ไหม
น่าจะ
จะรู้ห้องที่มันดรอปกุญแจ รีแลกก่อนไหมล่ะแล้วค่อยไป
อืมคือ scav อยู่ไม่ไม่มีคนยิงด้วยน่าไปอยู่นะ
อืมไป
อ่ะ
เพื่อนเพื่อน ไม่มีแท็บมีใครขวามือตัวหนึ่ง
อยู่ซ้ายสุดเนี่ย ขวามือมี
แท็บละ
ตายละ
ซ้ายเลิศเลยเหี้ย
โอ้โหหน้าโรงเรียนเลย
สแคป
หน้าไหน
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
ยิงละ
โอเค
มีอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่เห็น ยิงละอยู่ข้างหน้าเอ็กเรย์เลยอ่ะ ยิงละ
ตายแล้วใช่ไหม
อืม ดูให้อยู่
ๆด่านนี้เข้าสโคปไกลไม่ได้เลยหน่วงสุด
มีคนเปิดประตูเข้าไปแล้วระวัง อาจจะมีคนข้างใน
ผมเข้าฝั่งซ้ายนะ
ๆโอ้โหโคตรแหลก
เข้าฝั่งซ้าย
อุ้ย
เอ็ดป่าเอ็ดป่า
ของเราปลา โอเค
ตามคุณเชล
ครับ
กำลังเข้าไป
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิงอันนี้ใครยิง
ผมผมผม
เราไม่ได้ยิง
scav
สแคปสแคป
scav ข้างถนน
เออ
เกียร์ระวังหนีผมนะผมหนีไปทางยาว
โอเค
ผมเข้ามาในห้องขวามือแล้วไม่มีอยู่เน็ต ลองฟาร์ม
ผมมา
เข้าห้องเข้าห้อง
ดูก่อนนะ
โอเคโอเค
มาละ
ฟาร์มแป๊บ ไม่รู้มันฟาร์มหรือยัง
Scav ใช่ไหม scav
หึ scav alert
ข้างนอก
เราเข้ามากันทุกคนเหรอ
โอ้
เข้ามากันหมดแล้ว
อืม
เอาแกมาเลยใคร
ช้าง
ผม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 เดินออกมา
อ๋อโอเค
ช้างไม่เอาไม่ได้เหรอ
ห้องกลาง
ไหนวะ
อันนี้ใครยิง
ผมผมยิงพี่ผมยิงกับตะแคป
ไหวบ่
ตายปะวะ ตายตายตาย ติดเหล็ก ตายละตายละ
นุดเดี๋ยว ไม่เห็นมีกุญแจบักกะเขาบ้างเว้ย อยากสัมผัสกุญแจบ้างอะ ปิดประตูปั๊บ
เกอร์
เจอกุญแจไหม
เท่าที่ดูก็ยังนะ
อยู่ในห้องล็อกเปล่าผมไม่มีกุญแจไขอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นนท์วิ่งข้างนอกใช่ไหม
ไม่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 ผมนั่งอยู่ในห้อง
เหมือนคนวิ่งข้างนอก
อยู่ในประตู
ที่เราประตูเราเข้ามา
มี มีคนวิ่งเหรอโอเคผมเดินไปดูให้ผมเช็คให้
อืม
ได้ละได้ละเจได้ละ
ได้
scav พี่ scav ร้องกันละ
โอเค
ไปออก
หึ
ครับจับ
โอเค
ไปตึกรูแตกเลยก็ได้ แล้วเราค่อยเข้าด้านหน้ามัน
scav ร้องอยู่ซ้ายแต่ว่าไม่เห็นตัวนะ
เอาเอสออกทางไหนทางนู้นเหรอ ทางยาวใช่ไหม อุ้ยทางนี้สองอันเลยอ่ะ
ใครเนี่ยพี่เชียว
หืมใช่ใช่เพื่อนอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งผมก็เลยไม่ได้นี่รอตอน
อันนี้แมนเหรอเนี่ย
ไปยิง
ใช่ใช่อันนี้ผม
มัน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 
โอเค ยิง
นี่ใคร
มีคนอยู่ซ้ายเรานะ
เลย
นี่ใครวิ่ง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 
เราวิ่งครับเราออกมาแล้ว
ออกไปแล้วใช่ไหมโอเค
ออกทางไหนมาเดี๋ยวนะ
ออกทิศทางเดิมใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตึกรูแตกมีคนอ่ะเอาไงดี
ออกมาละ ไปทางไหนต่อออกจากตึกแล้วอ๋อ
ไม่ค่อยชอบเลย
ได้ละ
ไม่ค่อยชอบเลย ไม่วิ่งทางนี้คุณเอส
อาจจะเข้าด้านหน้าด้านหลังตึกนะ
อ๋อเหรอโอเคโอเครับทราบ
อืม
อ่าผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เข้าได้ป่ะน่ะ
ทำไมมันพูดแปลก
แคบเหรอ
เข้ามาเข้ามาเพื่อน ไปไหมปิดประตูด้วยนะ
ทำไมผมโดดติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะผมโดดติดอะไรวะ
ปิดประตูด้วย เสร็จละเอาปะดูขวา
แค่นี้ก็ติดเหรอ
นั่นสิ
จะมีบอร์ดปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเลย
ๆเมื่อกี้ผมได้ยิน keyword แปลกๆนะ
เออ
เออ ไม่กล้าโผล่หน้าต่างเลยเมื่อกี้เอี้ย
เหมือนไม่ keyword มัน เหมือนไม่ใช่ scav ธรรมดา
เน็ต สโล
ระวังในตึกนะ
เดี๋ยวจะเข้าเข้าเข้ามาในตึกมาทำไม
ฟาร์มก่อนก็ได้แป๊บนึง
โอเคฟาร์มใช่ไหม
ระวัง เหมือนยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเราจะไม่ฟาร์ม
โอเคโอเคโอเค ฟาร์มฟาร์มก็ได้นะฟาร์มเกะ
<laughs> มันมีเสียงอะไรแปลกๆในตึกอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราออกไหนได้เนี่ย
เฮ้ย
Scav scav
นะครับ
เราออกดาเมจเฮาโอเค
ไปไปไปโอ้ย frame rate เหลือยี่สิบกว่าพระเจ้า
อืมของผมวิ่งสี่สิบห้าสิบ
นี่เราออกเนาะ
ยี่สิบ
ใช่
frame rate ยี่สิบห้าคุณจะไปยิงสู้กับใครเนี่ย ยิง scav ยังยากเลยตอนนี้
ขอไปดูแอปแรกเก็บไปหนึ่ง
นี่เวสปาจ้าเหรอ
อือฮึ อันนี้ใครใคร
ไม่มีเข้าเข้าแคมป์บอยก่อน
อืม
เราไปเอา quest แยกก่อนดีกว่า บอร์ดเคลียร์ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับทราบ เนี่ยเช็คเช็คเลย
มีไหม
มีคนเหรอ
เกียดระเบิดตรงนี้
ระวังนะเหมือนฝั่งนู้นมี พี ซี ดันมา
คนยิงแหละแฟร์ผมเข้าตึกข้างในนะเคลียร์ตึกลงรถ
โคตรเลย
อืม ระวัง อุ้ย
scav สองตัว
ระวังระวัง
ระเบิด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 สองอีกตัวหนึ่งเหลือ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 สองตัวเหลือตัวหนึ่งนี่แหละ
แฟดแฟดแฟด
ตำแหน่ง
ผมเนี่ยขึ้นไปข้างหน้านะ
ข้างใน
ในพี่นนท์เนาะ
เน็ตพี่เน็ตพี่
เก็บสองเก็บสอง
โอเค
เฮ้ย
หมดแล้วเนาะ
น่าจะหมดซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ไปพี่นนท์เราไม่มี quest เราไปกันเถอะ เรามาฟาดฝั่งนี้แทน
ตรงไหนอะเราต้องไปไขตรงไหนเอ่ย
ชั้นบนนะชั้นบน
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
อย่า อย่าชิดหน้าต่าง หน้าต่างมีเคมอ อย่าชิดหน้าต่าง
โอ้นำหน่อยครับงั้น
เน็ตนำหน่อยเดี๋ยว
น่าจะร่วง
ด้านหน้า
ทิ้งทิ้ง
ไม่มี
ด้านหน้ามี
คนดู
คนเดิน
มี scav มี
ทิ้งคนดูหลังไว้คนหนึ่ง
scav ใช่ปะงั้นมานี่มานี่ไหนเข้ามากันยังศพใครวะเนี่ย
มี scav เดินมาจากข้างหลังเราอะ
ก็ปล่อยปล่อยกันได้ปล่อยกันได้
โอเคสวยมีอีกมีอีกมีอีก
มาชั้นสองมาชั้นสอง
แม่นอยู่ไหนมาดูหลังให้หน่อยดิ
ผมดูด้านหน้าอยู่พี่
ใครวิ่งมา
อันนี้ใครอันนี้ใครเข้ามา scav
ยิง ยิงโอ้ยโอ้ย
อันนี้ใคร
พี่ศักดิ์จะตายนะ
มันเข้าในห้องยิงหน่อยยิงหน่อย scav scav
ไอ้เหี้ยขึ้นป้อมด้วยยิงแล้ว
โอ้เกือบ
โอ้โ
มามามาชั้น
ผมโดนกระสุน
หขึ้นป้อมด้วย
สองมาชั้นสอง
เพื่อน
มาชั้นสองเลย
ข้างในเคลียร์ปะ
พี่ผมวิ่งนะ
โดนกระสุนเพื่อนที่ตาย
เคลียร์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 
ไปไป
มามามาผมอยู่ชั้นสองแล้ว ด้านนอกจะยิงผมเลยเนี่ย
ซ้ายมาวะ
ด้านนอกด้านนอก
อันนี้
แคปแคปด้านนอก
อืม
เชื่ออย่าชนดิเพื่อนอย่าชนดิเพื่อนอย่าชนดิเพื่อน
ผมอยู่ข้างนอก
เปิดไม่ได้อันเนี้ย
ผมอยู่ข้างนอกในคอนเทนเนอร์
ไหน เปิดเลยเนาะ
ไปไปใช่อย่าชิดขอบหน้าต่างฝั่งซ้ายกับสุดทางเด็ดขาดให้ชิดขวาไว้
อ่ะอ่ะ
ขอบหน้าต่างฝั่งซ้ายกับทางนะครับเช็คข้างขวาไว้
คิดขวาไว้อ่ะอ่ะ
อ่าอันนี้ใครอยู่ข้างนอกกับผมเนี่ย
เปิดไปห้องนี้ต่อ
ผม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 มันอยู่ในคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ โอเคโอเค โอเคโอเคพี่กับนนท์อยู่ข้างนอก
พี่ต้องล็อกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคนละฝั่งกับผมอ่ะ
ดูทางเรามาแมน
โอเคเดี๋ยวผม
อยู่ไหนอะคุณเอสของมันอยู่ไหน
ของอยู่บนโต๊ะเป็นแฟลชไดรฟ์
เดี๋ยวผมไปดู
อยู่บนโต๊ะครับอยู่ตรงคอมเป็นแฟลชไดรฟ์
ตรงนี้นี่ นี่เป็นแฟลชไดรฟ์เป็นแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์สีฟ้า
ผมดูทางเรามาแล้วกัน
ไม่ไม่เห็นนะ
ฟ้าเปล่าวะ
นี่นี่นี่ข้างข้างฝั่งนี้ข้างคีย์บอร์ดฝั่งซ้าย
ใช่
ของในนี้มี
โอเค
drop ปะไม่ฟาร์มเหรอ
ตอนแรกมันก็ drop ของดีๆนะผมไม่กล้าเดินไปสุดอะไม่มีเคมอเห็นไหมน่ะตรงหน้าต่างอะเห็นไหมคุณชีเห็นไหมตรงนั้นอะ เห็นไหม
ไม่เอาก็ได้วะเมื่อกี้ตอนไว้ที่แล้วเรายังเดินไปเดินมาชิวๆเลยนะ
นั่นอะ อ่าไว้ก่อนมันมันโดดได้ไงมันแก้ไง เห็นไหม นั่นอะตรงนั้นอะมีเข็มมีเข็มล่อตาล่อใจอยู่เห็นไหม
อืม ออกออกผมออกไปร้องล่างละไม่กลัว
ไปนะ
ได้ของยังครับได้ของยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ละได้ละมาเตรียมออก
ผมนอนอยู่ในคอนเทนเนอร์นะเออนอนข้างบนคอนเทนเนอร์
มามาฝั่งฝั่งนี้นะฮะฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ไอ ใช่ใช่ออกรถ ในตึกฟาร์มยังครับ
ใครวิ่งจากข้างนอก
ข้างนอก
พวกเรา
ตึกซ้าย
ไม่ใช่เรา
พวกเรา
ยังตึกซ้ายยัง
ในตึกเหมือนมีคนฟาร์มไปละ
ขอแพ็คแม็กแป๊บ
โดนฟาร์มไปละปะ
แพ็คแม็กแป๊บ เสียงทำไมพูดอย่างนั้นนะตัวเนี้ย
หึ
ผมผมผม
ใครยิง
ยิง scav
อ๋อเพื่อนยิงดักให้สวยสวย
ไปแมนมูฟมานะกับนนท์
กำลังกำลังไป
ผมเนี่ยผมอยู่หน้า เอสพี่เดินออกไปเลยนะ
ได้ได้ได้
กำลังตามนนไป
นำให้หน่อย
เข้าตึกนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้ามีรถ ถ้ามีรถผมออกรถนะ
โอเค
ผมยังไม่ผ่านเลยจะรัดรั้วเลย
เหมือนกันพี่ก็ยังไม่ผ่าน
เอ้ย มีกระสุนยิงมา
ทนายซ้ายปะ
อุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจ อาจจะใช่
scav scav ในไหมลองลองดูก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับทนายใช่ครับทนาย ไม่เก็บเสียงนะ
เดี๋ยวพี่ไปดูรถให้แป๊บนึง
ไม่มีคนเน็ตไล่เราพอดีเลยว่ะ
ไม่ใช่สแกนสไนแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มีรถไม่มีรถไม่มีรถ
โอเคเราออกดาเมจเฮาส์ดาเมจเฮาส์
อ่าอันนี้ไม่รู้ทางแล้ว
เออตรงไปเลย
ตรงเลยเนาะ
อ่ะ cover วิ่งด้วยเด้อ ข้างหน้าไม่เคลียร์
นั่นรถ บี ที อาร์ ป่ะวะนะจอดอยู่นะไม่ใช่ใช่ไหม
กลางถนนตรงนี้ไม่ใช่ เออไซคัสไนหมอบอยู่ข้างบนอะเห็นไหม
ขวาซ้าย
บนนั่นอะ
ตายแล้วอ๋อตัว
ตายแล้วหนึ่ง
โอเค
ซ้ายตาย ไว้
เดี๋ยวดู
ไว้
ดูพอยัด
แต่เพชอบดัก ขึ้นข้างล่างลงข้างล่างข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวนะพอยัดพอยัดไม่ได้เดินมาไกลขนาดนี้ว่ะเดินผิดซอย
เฮ้ย ไม่มีควันเขียว
พอยัดออกไม่ได้
น่าจะเป็นแฮล
ตายตายตาย
ไปไปไปได้ไหมเฮา
แต่เพชอบเกิดแกล้งตรงนี้อะ
อืมแปลกเว้ยด่านนี้มันกระตุกนะกระตุกเพราะเครื่องมันไม่ไหวนะแต่ปิงไม่ขึ้นนะ
กระตุกเหมือนกัน
อืม
แต่ด่านอื่นคือแบบลื่นๆเลยนะแต่ปิงขึ้นจัด
เคลียร์
ออปติไมไม่ดีอะไรนี้
โอเค เวทหนึ่งล้าน
เรารอดปลอดภัย โอเค แยกย้ายหนึ่งวันนี้
โอเค
ครับผม